ครับอาจารย์ ศาสนาอิสลามเนี่ยความจริงแล้วไม่ไม่ใช่ศาสนาที่ที่อะไรครับที่เรียกร้องไปสู่ความสันติหรอกความจริงแล้วเนี่ยเขาเอาคำว่าอิสลามที่นักวิชาการแปลนะครับว่าคือการยอมจำนน
อืม
เขาก็เข้าใจว่าอิสลามเนี่ยคือเผยแพร่ศาสนาด้วยกับคมดาบด้วยกับความรุนแรงต้องให้คนยอมจำนน
อืม อ๋อเหรอ
ครับ
เนี่ย ถึงเราถึงบอกว่า จริงๆแล้วก็เป็นเป็นคนที่น่าสงสาร
ครับ
แล้วก็อาจจะมีอีกกี่คนที่ ได้หลงเคลิบเคลิ้มไปกับเอ่ออะไรนะพวกคนที่สมองนิ่มๆอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ สมองปัญญาอ่อน
เออปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
ครับ
ยกเว้นแต่คนที่ต้องการที่จะรู้ความจริงแล้วก็ใฝ่หาสัจธรรมจริงๆเขาเขาจะได้รับรู้ว่าโอ้จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับผม อืม
นี่แหละเป็นเหตุที่ทำให้บรรดาผู้คนได้ไป ดูในข้อเท็จจริงจากกุรอานดูข้อเท็จจริงจากคำสอนของอิสลามแล้วก็เปิดใจแล้วก็รับอิสลามกันเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
ยิ่งเขาโจมตีมากเท่าไหร่อิสลามก็ยิ่ง
อืมยิ่ง
ยิ่งเพิ่มขึ้นเห็นไหมมันเหมือนกับว่าเราขว้างลูกฟุตบอลเข้าไปข้างฝาเนี่ย
ครับใช่ครับ อือฮึ
ขว้างอย่างแรงเนี่ยมันสะท้อนกลับอย่างแรงยิ่งโจมตีเท่าไหร่คนก็ยิ่งสนใจมากยิ่งขึ้นคนเขาก็เอ๊ะทำไมล่ะถ้าอิสลาม
กลับมา ครับ
เลวร้ายขนาดนี้แล้วทำไมยังถือกันอยู่
อืมครับ
แล้วเขาทำไมเขาถึงศรัทธามั่นทำไมเขาถึงถือมั่นจริงๆเห็นไหม
ครับ
เพราะงั้นที่ว่าอะไรนะอิสลาม
คือการยอมจำนนอย่างเดียว
อิสลามคือการยอมจำนนเอาละในศัพท์ภาษาเนี่ยจะแปลมุสลิม
อือฮึ
จะแปลจะแปลอิสลามว่าอิสติสลาม
ครับ
จะให้ความหมายคำว่าอิสลามแปลว่ายอมจำนนหรือจะให้ความหมายของอิสลามแปลว่าสันติความหมายในทางภาษามันดิ้นดิ้นไปดิ้นไปดิ้นมาแล้วแล้วแต่จะว่ากันไปนะ
ครับ
แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วในเนื้อหาของอิสลามแล้วเป็นยังไงล่ะอิสลามเอามีดไปจ่อหรือเปล่าว่าต้องเป็นมุสลิมไม่เป็นมุสลิมตายนะ
ไม่ครับ
ไม่เลย
ครับผม
มันค้านกับข้อเท็จจริงที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอาน
ครับ
อัลลอฮ์ว่ายังไงล่ะลาอิกรอฮะฟิดดีน
อืม
ไม่มีการบังคับกันในเรื่องของศาสนา
ครับ อือฮึ
เพราะงั้นคุณจะไม่ได้เป็นมุสลิม ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นมุสลิมด้วยหัวใจที่ศรัทธาเพราะเป้าหมายของอิสลามต้องการให้ใครสักคนหนึ่งเป็นมุสลิมได้ปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์
ครับ ครับ
ด้วยหัวใจที่ศรัทธาใครที่มาเป็นมุสลิม
อืม
ตามด้วยสภาพแวดล้อมอิสลามก็ไม่ต้องการใครที่มาเป็นมุสลิมเพราะจะแต่งงานรักใคร่ชอบพอกับหนุ่มสาวมุสลิมนั่นก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของอิสลาม
ครับ ครับ
ใครที่เป็นมุสลิมตามกรรมพันธุ์เป็นมุสลิมโดยบังเอิญเพราะพ่อแม่เป็นมุสลิมอิสลามก็ไม่ต้องการแต่อิสลามให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยยอมรับในอิสลามเกิดจากหัวใจที่ศรัทธาเพราะงั้นในอัลกุรอานเนี่ยลาอิกรอฮะฟิดดีนไม่มีการบังคับกันในเรื่องของการถือศาสนา
ครับ ครับผม ครับ
เรื่องสำคัญที่สุดในอิสลามก็คือการเชื่อในเรื่องของพระเจ้าขนาดความเชื่อในเรื่องของพระเจ้ายังไม่ได้บังคับให้เชื่อนะไม่ใช่เชื่อแบบกำปั้นทุบดินว่าต้องเชื่อนะว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า
ครับ
ตรงกันข้ามในอัลกุรอานกับลงท้ายในอายะห์ที่ เรียกร้องเนี่ยให้บรรดาผู้คนได้พิจารณาได้ใคร่ครวญได้ตรึกตรองเพราะงั้นเราก็เห็นในท้ายอัลกุรอานหลายอายะห์อาฟาลาตะกิลูนอาฟาลาตะตะดับบารุนอาฟาลาตะตะฟักกะรุน
ครับ ครับ
ไม่ใคร่ครวญไม่พิจารณาไม่ตรึกตรองเลยหรอกหรืออ้าวทำไมล่ะอิสลามให้ใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญตรึกตรองเพื่อให้เกิดศรัทธาจากหัวใจ
ครับ ครับ
เมื่อศรัทธามันเกิดจากหัวใจปากก็พูดออกมาโดยไม่มีใครบังคับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวคำปฏิญาณตนโดยที่ไม่มีใครบังคับ
ครับ ครับ
เพราะงั้นที่ไปโพธนาบอกว่าอิสลาม เผยแพร่ด้วยคมหอกคมดาบ
คมดาบ ครับ
นั่นเป็นเรื่องเท็จทั้งหมด
ครับ
ไม่จริงแต่โดยข้อเท็จจริงแล้วอิสลามไม่บังคับนะให้มีอิสระในการที่จะถือหรือไม่ถือแต่เราไปดูดิตั้งแต่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศอิสลามเนี่ยประกาศคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยนบีมุฮัมมัดเจออะไรบ้าง
ครับ ครับ
เจอไล่ฆ่าบรรดาผู้คนที่มารับอิสลามกับท่านนบีในยุคแรกๆเนี่ยเป็นคนระดับล่างๆระดับรากหญ้าทั้งนั้นเลยบางคนเป็นทาส
ครับ ครับ
บางคนเป็นเป็นลูกน้องไม่มีคนที่มีอำนาจบารมีในทางสังคมเพราะฉะนั้นล้มหายตายจากกันไปเยอะแยะใช่ไหมโดนรังแกถึงขนาดถูกปิดล้อมไม่มีอะไรจะกินต้องแทะใบไม้ต้องแทะรากหญ้ากิน
ครับ ครับ
นั่นโดนขนาดนั้นเนี่ย ในยุคแรกๆ
ครับผม
จนกระทั่งอ้าวถูกได้รับคำสั่งให้อพยพออกจากมักกะสิบสามปีแล้วที่ประกาศที่นครมักกะสิบสามปีแล้วเนี่ยที่จะต้องเผชิญล้มหายตายจากถูกสารพัดเลยนะ
ครับ ครับผม
จนกระทั่งมาสู่ที่นครมาดีนะห์พอมาถึงที่นครมาดีนะห์เนี่ยตั้งเป็นรัฐอิสลามแล้ว
ครับ
บรรดาผู้คนหลั่งไหลมารับอิสลามตั้งเป็นรัฐอิสลามแล้ว
ครับ
แล้วมีไหมกองทัพอิสลามเนี่ยยกทัพไปรุกรานคนอื่น
อืม
ไม่มีเลยตั้งแต่สงครามบาดัดสงครามอูฮุดสงครามอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นสงครามที่อิสลามป้องกันตัวป้องกันตนเองจากการที่อบูซุฟยาน
ไม่มีครับ ครับ ครับ
และพลพรรคจัดทัพมาเพื่อที่จะรุกหรือสงครามคอนดักสงครามหลุมเพาะอ้าวทัพกองทัพมาแล้วจะทำยังไงดีเร่งกันขุดขุดหลุมเพาะรอบนครมาดีนะห์เพื่อที่จะกันคูเมืองเพราะงั้นถ้าในกรณีที่โดนทำร้ายรังแกเนี่ยบัญญัติลงมาในยุคหลังนะ หลังจากที่อพยพมาสู่ที่นครมาดีนะห์แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติให้สู้ ไม่ใช่ให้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 เขาฟันให้เขาฆ่าเพราะงั้นเราจะเห็นได้ว่าในคำสอนของอิสลามเนี่ยอนุมัติให้ป้องกันในท้ายที่สุดแล้วก็คืออนุมัติให้ป้องกันให้คุ้มครอง
ครับ ครับผม
ไม่ใช่เอาดาบไปวิ่งโล่ไปจี้เอาตกเป็นมุสลิมไม่เป็นมุสลิมฟันคอไม่เป็นมุสลิมตายไม่ใช่เพราะงั้นโดยข้อเท็จจริงจากคำสอนกับกับกับสิ่งที่เขาเขียนภาพคนละเรื่องกันพอคนได้มาเห็นข้อเท็จจริงอ๋อมันเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
นี่แหละเป็นเปิดใจรับอิสลาม
ครับ
และในกรณีของคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ยแม้ว่าเขาจะอยู่ภายใต้รัฐะของอิสลามก็ตามนะ
ครับผม
เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปละเมิดเขานะ
ไปบังคับเขาไม่ได้
เออไปไปละเมิดไปรังแกไปริดรอนไปข่มเหงเขาไม่ได้อ้าวถือว่าเป็นอยู่ในรัฐะอิสลามมุสลิมมีจำนวนเยอะกว่า
ครับ ครับผม ครับ
อ้าวคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมมาอยู่แล้วไปรังแกไปริดรอนไปละเมิดเขาไม่ได้นะ
ครับผม
นั่นคือกฎของอิสลามนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติไว้เนี่ยอย่างในซูเราะห์อัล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 มุญาดะละห์เนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกลายันฮากุมุลลอฮุอานิลลซีนะลัมยุกอติลูกุมฟิดดีนอัลลอฮฺไม่ห้ามพวกเจ้านะ คนที่เขาไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ย
ครับผม
ที่เขาไม่ต่อสู้กับพวกเจ้าในเรื่องของศาสนาและเขาไม่รุกรานพวกเจ้าเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ห้ามเขาไม่ได้เป็นมุสลิมแต่เขาก็ไม่ได้ทำลายอิสลามเขาไม่ได้รุกรานมุสลิมอัลลอฮ์ไม่ห้ามอันตะบัรรูฮุมที่จะทำดีกับพวกเขา
ครับ ครับ
เอ๊ะแปลก
อืม
ไหนไหนไหนละไหนละว่าเอาเอามีดไปเอาเอาดาบไปไป บังคับให้เขาเป็นมุสลิมเปล่า
ครับ ครับผม
อัลลอฮ์ไม่ห้ามให้ทำดีกับพวกเขานะวะตุกซิตูอิลัยฮิมให้ความเป็นธรรมกับพวกเขานะอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุกซิตีนแท้จริงอัลลอฮ์รักผู้ที่ให้ความเป็นธรรมเพราะงั้นคนที่ศึกษา เรื่องราวของอิสลามเนี่ยพอไปเปิดดูโดยข้อเท็จจริงแล้วโอ้มันคนละเรื่องกันเลยกับที่คนสมุนของซาตานพวกนี้ในร่างมนุษย์เนี่ยที่เขียนบิดเบือน
ครับ
คนละเรื่อง
อาจารย์ครับตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจารย์จะใช้ตรรกะวิทยาตอบโต้กับคำพูดแบบนี้ของนายโรเบิร์ตสเปนเชอร์เนี่ยเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นเหตุผลทั้งนั้นเลยผมเข้าใจว่าอาจารย์ฟรีดเนี่ยจะเดี๋ยวใช้ตรรกะตอบโต้ไปแต่สิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดมันมาจาก
อืม ฮะ
คำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งนั้นเลยครับ
คืออาจารย์มุนดิต
ครับผม
เรื่องของตรรกะเรื่องของเหตุผลเนี่ยในอดีตเนี่ยนะ ก็บรรดาศัตรูของอิสลามเนี่ยแหละก็เอาตรรกะเนี่ยก็เอาเหตุผลนี่แหละนะ
ครับ
เอาเอาใช้คำพูดจับคำพูดอะไรแต่อะไรเนี่ย
ครับผม
มาถล่มมุสลิมมุสลิมเองในช่วงนั้นก็คืออิบนุซีนะ
ครับ
ก็ไปเรียนตรรกะมากระบวนการตรรกะปรัชญามาเพื่อที่จะเอาหอกของศัตรูเนี่ยเอาฟัน
ครับ
เขาเขาว่ามาก็
ย้อนกลับ
ว่าไปย้อนกลับไปอย่างนั้นเถอะ
ครับผม
แต่ปรากฏว่าไอ้ไอ้กรณีของเหตุผลเนี่ยถ้าเหตุผลเอาเหตุผลล้างเหตุผลถ้าใครเหตุผลดีกว่ามันก็ยืนอยู่บนบรรทัดฐานของเหตุผลแต่เราไม่ได้ยืนอยู่บนบรรทัดฐานของเหตุผลเรายืนอยู่บนบรรทัดฐานของของความจริง
ครับ ครับ
ของคำสอนเนี่ยคำสอนของอิสลามที่เป็นความจริงเนี่ย หนีไปไหนล่ะเพราะอัลกุรอานไม่ได้เปลี่ยนไง
ครับ
ถ้าวันนี้คุณอยากจะรู้ว่าจริงไหมอย่างที่ไอ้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 ตะขัวอะไรนี่ว่าเนี่ยอย่างอย่างที่ผมอ่านให้ฟังเนี่ยคือข้อความคำสอนจากกุรอานที่ไม่ใช่ตรรกะไม่ใช่เหตุผล
ครับผม ครับ
คือตัวบทหลักฐานที่บรรดามุสลิมทั้งโลกเขายึดถือกันตั้งไม่รู้กี่กี่พันปีมาแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
อิสลามสอนให้ทำดีกับคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมถ้าเขาไม่ได้รุกรานเขาไม่ได้มาข่มเหง
อืม ครับ
แต่ถ้าเขารุกรานมุสลิม ก็ถามว่ามุสลิมจะทำยังไง
เอาคอเอาคอไปให้เอาคอไปให้เขาเอามีดจี้ได้ไหมครับ
เขาเขารุกรานมุสลิม
<laughs> แต่คำพูด
เอ อ
ยอม
นี่นี่แหละในในข้อต่อมาเพราะงั้นเราอย่าไปดูไปไปดู
ครับ
ตัดตอนข้อความกุรอานบางส่วนเอามาเอามามามาใส่อีกบางส่วนปกปกปิดบางส่วนไว้
ครับ ครับ
นี่แหละคือกลยุทธ์ของศัตรูของอิสลามแหละแต่ที่อ่านให้ฟังเนี่ยอัลลอฮ์บอกให้ทำดี ถ้าเขาไม่ได้รุกรานเขาไม่ได้ข่มเหงเขาไม่ได้ทำลายอิสลามอัลลอฮ์ให้ทำดีแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยแต่ถ้าเขาอยู่ในสถานะของการทำลายอิสลามรุกรานมุสลิม
ครับ ครับ
อ้าวทำไง ปล่อยให้เขา เออ
ผมกำลังจะถามอาจารย์อยู่เหมือนกันว่าในหลักการอิสลามเนี่ยมีไหมที่มุสลิมเนี่ยยอมจำนนจนกระทั่งยื่นหน้าไปให้เขาตบเนี่ยมีไหมครับ
เอาตบข้างหนึ่งไม่พอใจแล้วเอาอีกข้างหนึ่งเอาเอา
ครับหลักการอย่างนั้นมีไหมครับ
เอาเอาเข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 าฟันจนแบบว่าลากลูกลากเมียมาให้เขาฟันอีกแล้วนะเอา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 อืม
ยอมยอมเขา เดี๋ยวเขาจะหาว่ารุนแรง
อย่างนั้นไม่ใช่มนุษย์แล้ว
ครับผม
<laughs> คือเราไปดูสิข้อเท็จจริงโดยบัญญัติของศาสนานี่ว่าไงเดี๋ยวข้อบัญญัติถัดมาเนี่ยอัลลอฮ์ก็บอกว่าอินนามายยันฮากุมุลลอฮุอานิลลซีนะกอตะลูกุมฟิดดีนที่อัลลอฮ์ห้ามพวกเจ้าก็คือบรรดาผู้ที่ต่อสู้กับพวกเจ้าในเรื่องของศาสนาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็วะครอยูกุมมินดียาริกุมแล้วก็รุกราน
ครับขับไล่ครับ
รุกรานมุสลิมขับไล่มุสลิมออกจากถิ่นที่อยู่อาศัยนะ
ครับผม อือฮึ
วะซอฮารุอะลาอิครอยิกุมรวมถึงคนที่ให้การสนับสนุนในการกระทำการดังกล่าวนี้ด้วย
อืม
เข่นฆ่ามุสลิมรุกรานมุสลิม
ครับ ครับ
อัลลอฮ์ห้ามห้ามอะไรล่ะอันตะบัรรูฮุม อะไรล่ะห้ามอะไร อินนามายะนะฮะกุมุลลอฮะนิลลซีนะกอตะลูกุมฟิดดินวะครอยูกุมมินดียาริกุม อัลลอฮ์ห้ามในการที่จะไปเอาคนเหล่านี้มาเป็นมิตร
ครับ
อัลลอฮ์ห้ามแปลว่าคนอย่างนี้เขาไม่ได้แสดงตนเป็นมิตรแล้วเราจะแสดงตนเป็นเป็นมิตรกับเขาเขาประกาศตนเป็นศัตรู
ครับ อืม
เพราะงั้นเมื่อเขาประกาศเป็นศัตรูเราก็อย่าไปเอาเขามาเป็นมิตร
ครับคบไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
อืม หลักการตรงนี้ชัดเจนมาก
เขาบิดเบือน
ครับ
เขาบิดเบือนเขาใส่ร้าย
อือฮึ ครับ
ถามว่าเขาอ่านหรือเปล่า ก่อนก่อนที่เขาจะเอามาเขียนข้อความอย่างนี้เขาอ่านก่อนไหม
ไม่ทราบครับ
หรือเขาไม่รู้เรื่องอะไรมาเลยอยู่ๆเขาเขียนเลย
อืม
นะเขาได้ข้อมูลจากไหน
ไม่ทราบเขาอ้างว่าเขาเขาอ้างว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนพูดเองกล่าวเองนะครับเขาอ้าง
เออเขาเขา เขาเขาอ่านสัจธรรม
ครับ
แต่เขาไม่ได้เห็นสัจธรรมคนพวกนี้เป็นคนที่น่าสงสาร
อือฮึ
พอหัวใจมันมันมันเฉยเฉยพอหัวใจมันไม่ยอมรับเนี่ยหัวใจมันเป็นสนิมอ่ะคนพันนี้อัลลอฮ์ใช้คำว่ากัลลาบัลรอนะอาลากุลูบิฮิม
ครับ ครับ
มากานูยักซิบูนหาไม่ได้หัวใจของพวกเขาเนี่ยมันเป็นสนิมในสิ่งที่พวกเขาได้สะสมได้แสวงหาไว้
ครับ
พอหัวใจมันเป็นสนิมนะ สัจธรรมก็เข้าไม่ได้แล้ว
อืม
อะไรก็เข้าไม่ได้แล้วถามว่าคนพวกนี้มีตาไหมมีตา
ครับ มี
มีหูไหมมีหูแต่ตาก็ดูไม่เกิดประโยชน์หูก็ฟังไม่ได้ยินทำไมล่ะ
ครับ มี ครับ ครับ
อัลลอฮ์ก็บอกว่าคอตามัลลอฮุอาลากุลูบิฮิมวะอาลาซัมอิฮิมวะอาลาอับซอริฮิมกิชาวะ
ครับ อือฮึ
อัลลอฮ์ประทับตาบนหัวใจของพวกเขาเหล่านี้ พอเห็นสัจธรรมแล้วไม่น้อมรับเห็นสัจธรรมแล้วก็ดื้อต่อสัจธรรมแล้วก็เฉยไฉแล้วก็บิดเบือนสัจธรรมอัลลอฮ์ประทับตา
ครับ ครับ
อาลาซัมอิฮิมบนการได้ บนการได้ยินของพวกเขาก็ก็มีหูเหมือนอย่างกับเรามีแหละแต่หูของเราเนี่ยได้ยินแล้วเราก็โล่ง
ครับ อือฮึ
ตาของเราก็มีดูเราดูแล้วโอ้ใช่
ครับ
เรามีสมองเรามีปัญญาโอ้ใช่เอาทำไมล่ะมีหูต่อมีหูมีตาต่อมีตาแต่ไอมีหูแต่มีตา มีแล้วไม่เกิดประโยชน์เลยเพราะงั้นเนี่ยคนเนี่ยคนอย่างเงี้ยน่าสงสารก็คือได้เห็นสัจธรรมแต่ไม่ได้รับสัจธรรมได้ยินสัจธรรม
ครับผม
แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เกิดประโยชน์จากสัจธรรมเลยเนี่ย
อือฮึ
อัลลอฮ์อัลลอฮ์ว่าไงล่ะว่าอาลาอับซอริฮิมกิชาวะการเห็นของพวกเขาเนี่ยมันมีสิ่งที่มันบดบังอยู่
อืม
ตามันมัวตามันพร่าเนี่ยมอง
ครับอย่างนี้ก็เรียกหน้ามืดตามัว
เห็นไหม หน้ามืดตามัว
ครับ
ก็รู้ไหม อย่างที่เราเราอ่านให้ฟังเนี่ย
ครับ ก็อ่าน
ข้อเท็จจริงของอิสลามรู้ไหม
ครับ เขาก็อ่าน
อ้าวเขาพยายามบิดเนี่ยบิดเพราะหัวใจของมันเป็นสนิมซะแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
ก็มองไม่เห็นสัจธรรมไงสัจธรรมที่อิสลามไม่ได้บังคับ
อือฮึ ครับ
ให้คนถือศาสนา เปล่าอิสลามเรียกร้องให้พิจารณาให้ใคร่ครวญเพื่อให้เกิดศรัทธา
ครับ เดี๋ยวพี่น้องทางครับ
หรือแม้กระทั่งสังคมที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอยู่ที่นครมะดีนะห์แล้วนครมะดีนะห์ตอนนั้นเนี่ยเป็นรัฐอิสลาม
ครับ
ถามว่ามีคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมอยู่ภายใต้การปกครองไหมมี
มีครับ
ก็มียะฮูดหลายคนนะ
ครับผม
แล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังคบหาสมาคมอยู่ดูสิวันท่านวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดตายอ่ะเสื้อเกราะของนบีก็ยังถูกค้ำประกันอยู่ที่พวกยะฮูด
ครับ อืม
ก็ยังคบคบค้าสมาคม
ครับ
ถ้าเขาไม่ได้ตั้งตนเป็นศัตรูไม่รุกรานมุสลิมไม่ทำลายอิสลามก็ทำดี
ครับผม
ก็อยู่ร่วมสังคมกันได้
อืมครับ
นี่นี่คือข้อเท็จจริงนะ
ที่เกิดขึ้นและเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน
อืม อ่า
ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวพี่น้องเขาทางบ้านเขาจะเข้าใจว่าแหมสองคนเอ่ออาจารย์นี่ไปฟังมาเองหรือเปล่าหรือว่าฟังภาษาอังกฤษภาษาขนาดนั้นเลยมาพูดเป็นตุเป็นตะอะไรแบบนี้นะครับ
อัลลอฮ์เรื่องเรื่องอย่างนี้เนี่ยอาจารย์มุนดิต
ครับผม
คือ เราได้ยินได้ฟังแรกๆมันก็ธรรมชาติของคนนะเราปี๊ดเนี่ยเราเราก็ลมลมขึ้นเหมือนกัน
ครับขึ้นเหมือนกัน
แต่ว่าพอมา พิจารณาดูอีกทีแล้ว พวกนี้เป็นคนที่น่าสงสาร
ครับ
แล้วก็อาจจะมีคนที่ น่าสงสารอีกหลายคน
อืม
ที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูข้อเท็จจริงไม่ได้ฟังข้อเท็จจริง
ครับ
แล้วก็ไปหลงเคลิบเคลิ้มกับคนที่
เห็นเขาเป็นนักเขียนเป็นอะไรใส่สูทดีๆครับ
คนที่น่าสงสารนะน่าสงสาร
ก็ฝากเอาไว้นะครับเพราะว่ามีเยาวชน
ยังมีคนไทยอีกหลายคนที่ที่น่าสงสารเราเห็นแล้วเราก็สงสาร
ครับอีกหลายคน ครับ
แต่ถ้าอ้าวถ้าสมมติว่า ท่านผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยถ้ามีบางคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ย
ครับ
อยากจะรู้ในข้อเท็จจริงนะนะ
ครับ
ก็โทรศัพท์ โทรศัพท์มาทางรายการก็ได้หรือว่าโทรศัพท์หอเบอร์วิทยากรคนใดก็ได้
ครับ
อัลกุรอานแปลไทยฉบับแปลไทยก็มีเอาลองไปหามาศึกษามาดูในข้อเท็จจริงอยากจะรู้ว่าของจริงเป็นยังไงหรืออยากจะกลายเป็นคนที่น่าสงสารโดนเขาจูงฝรั่งมังค่าเขาจูงไปให้โดนหลอกก็ก็ว่ากันไปแล้วแต่คนแหละ
อือฮึ ครับผม ครับ เพราะว่าเราก็ต้องเปิดใจให้กว้างเหมือนกันครับเพราะว่าเราพูดเนี่ยผมเชื่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ามีพี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยเขาดูดูเราอยู่เหมือนกันนะครับฟังรายการดูทีวีมุสลิมเช่นกันอย่างที่เราเคยได้ประสบมาก่อนนะครับโทรเข้ามาโทรเข้ามาที่นี่เลยนะครับ
อืม อืม อาจารย์มนดิษหลายคนเนี่ย รู้จักอิสลามจากการสันนิษฐาน
อือฮึยังไงครับ
ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนอย่างเนี้ยนะ คนเดินผ่านหน้าบ้านไป
ครับ
ก็หันไปมองก็สันนิษฐานว่าในบ้านนี้น่าจะมีอย่างนั้นในบ้านนี้น่าจะมีอย่างนี้
ครับ
หลายคนก็สันนิษฐานเอาเองอิสลามน่าจะเป็นอย่างนั้นอิสลามน่าจะเป็นอย่างนี้ ก็ลองเข้ามาในบ้านก็ลองเข้ามาแล้วก็จะเห็นไงว่ามันข้อเท็จจริงมันคืออะไร
ครับ
อะไรมันเป็นอะไรใช่ไหมเพราะงั้นหลายคนอยู่ในอาการสันนิษฐานแล้วก็สันนิษฐานกันผิดผิดถูกถูก
ครับผม
หรือบางคนเอาละไม่สันนิษฐานแต่ไปดูมุสลิม
อืม
ไปดูคนที่นับถือศาสนาอิสลาม
ครับ
พอไปดูมุสลิมเนี่ยโอ้โหก็เห็นกระจกสะท้อนให้เห็นหลายบานเลย
อืม
เพราะว่ามุสลิมบางคนก็เคร่งครัดบางคนก็ไม่เคร่งครัดเพื่อนร่วมงานที่เป็นมุสลิมบางคนบางคนไอ้บางคนโน้นไม่กินหมูไอ้บางคนนี้
ไม่กินเหล้า
กินเหล้า
ครับ
อืมไอ้นู่นไม่กินทั้งหมูไม่กินทั้งเหล้าไอ้นี่ไม่กินหมูแต่กินเหล้านะหรือไอ้ไอ้คนนู้นได้เวลาอย่างนี้ไอ้คนนี้ได้เวลานั่นนั่นคือคนนะพี่น้องอย่าเอาคนมาเป็นมาตรฐาน
อืม ครับ <laughs> ครับ อืม คนครับ ครับผมไม่ใช่หลักการครับ
เพราะว่าในแต่ละสังคมเนี่ยแต่ละศาสนิกไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็แล้วแต่มีทั้งคนที่เคร่งครัดในศาสนา
ครับผม
ถ้าคนที่ไปดูคนที่เคร่งครัดคนที่เข้าใจในศาสนาก็จะเป็นกระจกสะท้อนให้ท่านได้เห็นข้อเท็จจริงได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าไปดูเนี่ยไอ้กระจกเนี่ยมันมัวมัว
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะไม่
อืม
ไม่เห็นข้อเท็จจริงของศาสนาเพราะงั้นถ้าท่านอยากจะรู้เรื่องราวข้อเท็จจริงของอิสลาม
ครับ ครับ
ก็ดูที่คำสอนของอิสลาม
ต้นตำรับครับผม
ดูที่คำสอนไม่จะไปดูไปดูที่คนเนี่ย
ครับ อืม
อืม
ครับถ้าดูที่คนเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องก็จะตั้งคำถามนี่ครับอาจารย์อาจารย์แล้ว
เดี๋ยวจะเข้าใจผิด
ครับแล้วคนใส่หมวกนี่เคร่งไหมอาจารย์ฟริดไม่เห็นใส่หมวกเลยสงสัยไม่เคร่ง <laughs> ครับถ้าดูที่คนน่ะนะครับ
ความ อ่าไปดูรูปลักษณ์ภายนอก
ครับ ครับผม
อ่า
แล้วความจริงเกี่ยวกันไหมครับคนใส่หมวกต้องเคร่ง
อ๋อไม่ได้เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ ครับนี่พี่น้องแหมพี่น้องฟังผมคงจะคงจะ ขึ้นนะครับปรี๊ดประมาณนั้นบอกอาจารย์ฟริดพูดไปเลยพวกที่ไม่เชื่ออัลกุรอานเนี่ยพวกเนี่ยเป็นกาเฟร
อ๋อ
ครับพี่น้องดูชมรายการอยู่นะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ คนที่เชื่อ
พวกที่ไม่เชื่อกุรอานเป็นกาเฟรอ๋ออ๋อเขาเขาไม่ได้เป็นมุสลิมอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
คือนายอะไรที่ว่าเนี่ย
ครับ
นายอะไร
โรเบิร์ต
เออนาย
โรเบิร์ตสเปนเซอร์
เออเขาไม่ได้เป็นมุสลิมอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้เป็นมุสลิมแต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสถานะ
ครับ
ของของกาเฟรทั่วไป
อืม
ที่จะอิสลามจะให้เราทำดีหรือจะให้มีสัมพันธภาพที่ดีด้วยเขาประกาศตนเป็นศัตรูก็คือเขาบิดเบือน
ครับผม อืม อือฮึ
กล่าวหาว่านบีมูฮัมมัดอะไรนะแต่งคัมภีร์เองหรือเผยแพร่ด้วยหอกด้วยดาบมีเยอะกว่านี้อีก
ครับ มีมีเยอะกว่านั้นอีกครับ ครับ ครับ